สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เพื่อนๆกำลังร้อนอกร้อนใจอะไรยังไงอยู่หรือเปล่าคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เพื่อนๆระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังการขับขี่ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ หากเพื่อนๆแบบเหมือนจะเร่งวันเร่งคืน ในการตัดสินใจในการเคลียร์ปัญหา อยากจบปัญหา อยากจบอุปสรรค อยากจะสะสางปัญหา สะสางอุปสรรค ให้มันหมดสิ้นซาก อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ดั่งใจ ไพ่ใบนี้อยากจะออกมาบอกเพื่อนๆว่า สตินะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อะไรนะ หากเราได้ทุกอย่างดั่งใจคิด ทั้งชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน จะได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร อะไรนะ อีกอย่าง นิดนึง ใจอะไรร่มเย็นเป็นพอ ใจเราร่มเย็นเป็นพอเด้อ เดี๋ยวจะไปฝึกมาใหม่ เดี๋ยวจะไปจำมาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะไปท่องมาใหม่ แต่มันจะเป็นทรงเนี้ย พลังงานแรกนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าขอให้ใจเย็นๆ ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรอก ทุกอย่างต้อง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถ้าเป็นคนที่อารมณ์ร้อน เป็นคนที่ไม่ฟังใคร เป็นคนที่มุทะลุอยู่แล้ว ได้โปรด ดื่มแล้วไม่ควรที่จะขับ มันเสี่ยง ขอให้มีการยับยั้งชั่งใจ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่มีใครเบรกเพื่อนๆได้หรอกค่ะ เพื่อนๆต้องเป็นคนเบรกตัวเองนะคะ เบรกตัวเองทุกๆอย่างเป็นคนดื้อ คนดื้อ คนรั้น คนมุทะลุ คนไม่ฟังใคร ปรืดปราดวีดวาดเดินเร็ว ปาก ดาวด่า ดาวด่า ทีนี้ หรือ เป็นไปไม่ได้เลย หากเราจะไม่พูดเรื่องถึงเรื่องความสัมพันธ์ของความรักนะคะ หรือ มีใครบางคน หรือเพื่อนๆนั่นแหละ อยากจะพบ อยากจะเจอ อยากจะติดต่อสื่อสาร หงุดหงิดงุ่นง่าน รู้สึก อยาก หรือมีคนหึงหวงเพื่อนๆอยู่ หรือเพื่อนๆกำลังหึงหวงใครอยู่ อยากจะ อยากจะไปเจอ อยากจะไปหา พลังแบบนี้คือ ระมัดระวังนะคะเพื่อนๆ อย่าไปด่วนทะเลาะกับใครนะคะ ได้โปรดอย่าด่วนทะเลาะกับใคร เพื่อนๆคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา หากเป็นพลังงานของเพื่อนๆเอง เช่น ดื้อรั้น ไม่ฟังใคร มุทะลุดุดัน อย่างที่จอยพูดไปในเบื้องต้น เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า เพื่อนๆทราบหรือไม่ว่า ตัวเองเนี่ย คนที่ดูคลิปอยู่เนี่ย โคตรที่จะน่าภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลย กว่าที่เพื่อนๆจะผ่านวัน ผ่านเดือน ผ่านปี บางคน กว่าที่จะผ่านแต่ละ ห่วงช่วงเสี้ยววินาที สุด ใช้คำ ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนละ เพื่อนๆเก่งมากๆ เข้มแข็งมากๆ ใจห้าวมากๆ สายห้าว สายห้าว สายดาร์ก สายนักเลง ถูกใจให้ฟรี ถูกใจให้ฟรี หมายถึง มิตรภาพทั่วๆไป จริงใจมา ใจมาใจกลับ ไม่ชอบ ตอแหลสร้างภาพ ตรงไปตรงมา ใช่ คนรอบข้าง อาจจะหนีห่าง อาจจะถอยห่าง ในความ ตรง ในความแรง ในความมุทะลุของเพื่อนๆ แต่เขา คนรอบข้างของเพื่อนๆเนี่ย เขาจะต้อง ดีใจ ภาคภูมิใจที่ได้รู้จักกับเพื่อนๆไว้นะคะ เพราะว่าอะไร เพื่อนๆเป็นคนที่จริงใจมากเลย ไม่สบอารมณ์ ไม่ถูกเบ้าหน้าเบ้าตา ไม่ถูกจริตเพื่อนๆไม่คุยด้วยนะ นิ่ง ไม่ไปใส่ปากต่อปากต่อคำ ไม่ไปเสียเวลา ไม่ไปแลกอะ แต่อย่านะ อย่าให้ขึ้น ถ้าเพื่อนๆขึ้นเนี่ย โอ้โห ก็น่าดูชมอยู่ละ แต่อย่าให้ขึ้นเลย ถ้าเพื่อนๆแบบไม่พออกไม่พอใจอะ ถ้าได้นิ่ง ถ้าได้เงียบ ถ้าได้เดินหนีแล้วแล้วยังไม่หยุดอีก อาจจะมีเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่เขาคนนั้นเหล่านั้นอาจจะ โดนว้าก็ได้ ถ้าเพื่อนๆว้ากใส่ใคร ถ้าเพื่อนๆได้ขึ้นใส่ใคร คนนั้นคือ สุดอีกนั่นแหละ เพื่อนๆเก่งมาก ชีวิตความตั้งแต่เด็กเลยจนมาถึงณปัจจุบันเนี้ย การประสบความสำเร็จของเพื่อนๆเนี่ย กล้าการันตีได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ทุกอย่างมาด้วยลำแข้ง อะถ้าพูดว่าทุกอย่างมันอาจจะดูเวอร์วังมันดูจะโอ้โหมนุษย์วิเศษอะไรไม่ใช่ แทบจะทุกอย่าง คือด้วยพลังใจด้วยพลังกายของตนเองอะ ไม่ชอบจะร้องขอ ความช่วยเหลือจากใคร ถ้าไม่สุดจริงๆถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่อยากจะเอ่ย โดยเฉพาะถ้าจะไปให้เอ่ยปากขอร้องร้องขอกับคนที่มีประเด็นกับเราอยู่ด้วยแล้วก็ <laughs> กูยอมตุยซะดีกว่าเพื่อนๆก็จะเป็นทรงนั้นไป ยอมห่างไม่ยอมงอ ถ้าใครคนนั้น เขามีลักษณะนิสัยคล้าย เหมือนทรงเนี้ยที่จอยพูดไปเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่เพื่อนๆนะคะถ้าแบบสลับกลับฝั่งพลังงานนะคะ เขาก็มีความหงุดหงิดงุนง่านใจร้อนอยู่แหละ อยู่ในสภาวะที่ไม่ได้ดั่งใจเนาะ7นาที23นาที23วิ เดี๋ยวจอยไพ่แต่วันนี้จอยจะเปิดไพ่2ใบอันนี้ใบสุดท้ายนะ สรุปนะ เขาหึงเหรอ คนที่มีประเด็นกับเพื่อนๆตอนเนี้ย คนที่นิ่งเงียบนิ่งงันคนที่อึนๆคนที่นิสัยอย่างเงี้ยปากเจ็บอะถ้าได้พูดเนี่ย จริงๆไม่ค่อยพูดนะจริงๆเงียบ ถามอะไรก็พูดน้อย พูดน้อยต่อยหนัก ถ้าใช้กำลังเนี่ยแต่ถ้าให้พูดเนี่ยดอกพิกุลจะร่วง แต่ถ้าพูดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็นะโหแสบไฟลุกจ้า เขาหึงเพื่อนๆอยู่หรอ แพรวๆเหลือเกิน ไปหว่านเสน่ห์กับใครมาล่ะ จะแพรวๆเหลือเกิน ทำอะไรมาล่ะ หรือเอาอย่างนี้ก่อนรวบมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวจะหมดเวลา ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่อยู่ในพลังงานที่จอยพูดไปประมาณว่าฉันอยากจะได้อะไรฉันอยากจะได้อะไรมาด้วยแบบ รวดเร็วทุกอย่างอย่างรวดเร็วเลยเนี่ยความฝันของฉันเนี่ยมีเยอะแยะมากมายพรที่ฉันขอนะมีเยอะแยะมากมายหลายประการโปรเจกต์ในหัวของฉันนะโอ้โหมีสารตะเลย ฉันอยากให้มันเกิดขึ้นโดยฉับพลันทันใจสาธุขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้วิงวอนร้องขอเนี่ยขอให้แบบประสบความสำเร็จฉับพลันทันใจด้วยเถิดสาธุสาธุอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบ อันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้ อยากให้มันสำเร็จพร้อมๆกันเลย เหนื่อยอะดิตัวเองอะเหนื่อยอะดิ เหนื่อย ไพ่มาบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป อยากได้ก็ต้องสร้างอยากได้ก็ต้องมุ่งมั่นฝันอะไรไว้ก็ต้องทำให้ได้ก็จริงอยู่แต่จะทำพร้อมกันทั้งหมดทุกอย่างภายในเวลา อันรวดเร็วอ่ะมันจะได้ยังไงอ่ะมันก็ ก็เทพเกิน ก็ใจเย็นๆบ้าง เย็นให้ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้บ้าง ไม่ใช่ว่าจะโอ้โหหัวร้อนเอาแต่ใจ อะไรก็จะเอาให้ได้มันก็ไม่ใช่แหละ วกกลับไปที่ประเด็นคนที่เขาหึงหวง แหม <chuckles> มีหลายเวอร์ชั่นจริงๆนะ ทรงเสน่ห์กันจริงๆพราวเสน่ห์กันจริงๆอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ดูมันมีความ <chuckles> หึงวุ้ย หึงวุ้ยอยากบอกให้รู้ว่าหึงวุ้ย